Military Update Podcast Podcast ที่จะนำข่าวสารสำคัญด้านการทหารทั่วโลกมาอัปเดตให้ฟังในทุกๆสัปดาห์โดย LT Studio สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Military Update Podcast ตอนที่ 12 ประจำวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2022 สำหรับในช่วงนี้คงไม่มีสถานการณ์ทางทหารประเด็นไหนร้อนแรงไปกว่าเหตุการณ์อันร้อนระอุรอบๆประเทศยูเครน ในวันนี้ผมขอนำบทวิเคราะห์จากช่อง YouTube ต่างชาติช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Binkov's Battlegrounds ในประเด็นที่ว่าหากรัสเซียใช้กำลังทางทหารลุกลานยูเครนขึ้นมาจริงๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานั้นจะมีอะไรบ้าง ผมขอนำประเด็นที่ในช่องนี้ได้วิเคราะห์กันไว้มาพูดคุยกันครับ อย่างที่เราทราบกันนั้นว่ารัสเซียได้วางกำลังทหารไว้รอบๆยูเครนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โดยจำนวนที่ถูกอ้างกันบ่อยๆของรัสเซียคือมีกำลังพลราวๆ 100,000 คน พร้อมกับรถถัง ยานเกราะ ปืนใหญ่ และขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพิสัยใกล้ ในขณะที่ทางฝั่งยูเครนนั้นคาดว่ามีกำลังพลประจำการอยู่ราวๆ 150,000 คน ยุทโธปกรณ์ของยูเครนนั้นถือว่าล้าหลังมากกว่ารัสเซียมาก โดยส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธที่ใช้มาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต อีกทั้งกำลังทางอากาศของยูเครนยังมีเพียงเครื่องบินรบไม่กี่ร้อยลำ ในขณะที่ทางฝั่งรัสเซียนั้นสามารถระดมกำลังทางอากาศได้มากกว่า 1,000 ลำ ณ เวลานี้ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุถึงการระดมกำลังพลสำรองของยูเครน และผู้นำของยูเครนก็ยังไม่มีการประกาศถึงการระดมกำลังนี้ แต่เราจะพบเพียงการใช้กำลังกึ่งทหาร หรือที่เรียกว่า paramilitary หรืออาจจะใช้กำลังผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างเช่นตำรวจในการติดอาวุธ เพื่อป้องกันเมืองต่างๆ ซึ่งการติดอาวุธให้กำลังกลุ่มนี้อาจจะเพิ่มกำลังพลได้อีกราวๆ 100,000 คนในการป้องกันประเทศ โดยใช้เวลาเพียงไม่นาน ซึ่งหากเทียบกับการระดมกำลังสำรองจริงๆ ที่อาจต้องกินเวลาในการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมรบไม่ต่ำกว่า 1-2 เดือน และถึงแม้จะมีการสนับสนุนยุทโธปกรณ์จากชาติตะวันตก อย่างเช่นสหรัฐที่ได้ส่งมอบจรวดต่อต้านรถถังเจฟลินให้หลายชุดยิงอย่างฟรีๆ แต่ในภาพรวมนั้นมันกลับเป็นสิ่งที่น้อยนิดมาก ในทางทฤษฎีแล้วกำลังพลสำรองของยูเครนประมาณการว่ามีผู้ที่มีความพร้อมและประสบการณ์ทางทหารในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาอยู่ราวๆ 900,000 คน แต่ใช่ว่าหากมีการระดมกำลังพลสำรองขึ้นมาจริงๆ ทั้ง 900,000 คนจะพร้อมใจสมัครรับใช้ชาติกันทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้นการระดมพลยังต้องใช้เวลาในการฝึกราวๆ 30-60 วัน ซึ่งผู้บังคับบัญชาของยูเครนเองก็มองว่ากำลังทหารของยูเครนนั้นอาจไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการหยุดยั้งการรุกรานแบบเต็มรูปแบบ เนื่องจากไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอในการทำการรบหากเกิดสงครามขึ้น ก็เป็นไปได้ว่ากองทัพยูเครนจะถูกตัดขาดอย่างรวดเร็ว และเหล่าผู้นำจะไม่สามารถประสานการป้องกันและส่งกำลังเสริมไปช่วยที่แนวหน้าได้ เนื่องจากรัสเซียเองน่าจะรู้ว่าต้องทำการโจมตีที่จุดไหน จากรูปแบบการวางกำลังของรัสเซียในปัจจุบัน อีกทั้งการครองอากาศของรัสเซียจะทำให้การติดต่อสื่อสารและการส่งกำลังบำรุงของยูเครนนั้นหยุดชะงักลง ทางฝั่งของรัสเซียเอง มีความเป็นไปได้ที่รัสเซียเองจะเรียกกำลังพลสำรองเพิ่ม แต่ก็ด้วยจำนวนที่ไม่มากนัก และก็น่าจะถูกเรียกก็ต่อเมื่อสถานการณ์บีบบังคับว่ากำลังพลประจำการในสมรภูมินี้ไม่เพียงพอต่อการรบ ซึ่งการรบนั้นอาจหยุดชะงักณจุดที่สามารถยึดครองได้ในเวลานั้น และรัสเซียจะพอใจกับผลที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าสงครามในสเกลใหญ่นั้นไม่เป็นที่น่าพอใจกับประชาชนชาวรัสเซียอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นจะเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจของรัสเซียให้ดำดิ่งลงไปอีกจากที่ปัจจุบันก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากชาติตะวันตก และประเด็นเรื่องขาดความแม่นยำของระบบอาวุธ ความคล่องตัวในการเคลื่อนพล รวมถึงประเด็นเรื่องการลาดตระเวน จะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ยูเครนสามารถตั้งรับได้ตลอดแนวเขตแดนที่ยาวเหยียด แต่ก็อาจจะต้องยังเจอการถูกปิดล้อมพื้นที่โดยรัสเซีย ที่จะยังคงใช้ยุทโธปกรณ์ที่มีในการแบ่งแยกกำลังของยูเครนออกจากกัน และค่อยๆจัดการไปทีละส่วน เหตุการณ์นี้อาจกินเวลาหลายอาทิตย์ที่จะนำไปสู่สงคราม ซึ่งณจุดนี้รัสเซียน่าจะเริ่มเผชิญหน้ามากขึ้น และเกิดการต่อต้านอย่างมากในระหว่างที่ยูเครนระดมกำลังพลได้เพิ่ม เช่นกันทางสหรัฐน่าจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองที่มีกับยูเครน ซึ่งรัฐบาลสหรัฐได้ส่งสัญญาณชัดว่าการรุกรานนี้อาจเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา อีกทั้งการสนับสนุนยุทโธปกรณ์เพิ่มให้ยูเครนน่าจะหลั่งไหลมาจากทั้งสหภาพยุโรปและสหรัฐ ไม่ใช่เพียงแค่จรวดต่อต้านรถถัง แต่น่าจะยังมีทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ เรดาร์ อุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร อุปกรณ์ในการสู้รบกลางคืน และระบบอื่นๆ โดยพื้นฐานแล้วจะเป็นระบบอาวุธอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ต้องการการฝึกฝนและใช้งานนานเป็นเดือนๆ นอกจากนี้กำลังของนาโต้บางประเทศอาจจะยังต้องอยู่ในยูเครน ที่ไม่ใช่เพื่อเข้าร่วมรบในสงครามนี้ แต่เป็นไปเพื่อการฝึกทหารยูเครนให้ใช้อาวุธเหล่านี้ได้อย่างชำนาญ ทางด้านการสูญเสีย รัสเซียอาจต้องพบกับการล้มตายของทหารจำนวนนับหมื่นชีวิต หากมีการรบกันในเมือง ซึ่งง่ายต่อการถูกซุ่มโจมตี ตัวเลขนี้ถือเป็นตัวเลขที่น้อยสำหรับการลุกลานใหญ่ แต่ทว่าภูมิประเทศของยูเครนนั้นเป็นที่ราบเสียส่วนมาก ไม่มีเนินเขาหรือป่าเขา ซึ่งเป็นการง่ายสำหรับรัสเซียที่จะเคลื่อนพลอย่างรวดเร็วเข้ามาในยูเครน โดยหลักนิยมของการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ และบุกเข้าด้วยรถถังอย่างรวดเร็ว และหากสงครามเกิดขึ้นแล้วและกินเวลานาน นั่นหมายความว่ารัสเซียจะเสียดุลอำนาจในการส่งออกก๊าซธรรมชาติให้กับสหภาพยุโรป ซึ่งหมายถึงกลุ่มประเทศทั้งหลายใน EU จะยื่นมือเข้ามาช่วยยูเครน ในด้านการส่งกำลังบำรุง และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซีย และในระยะเวลาไม่กี่เดือนหลังจากสงครามเริ่ม รัสเซียอาจยึดครองพื้นที่บางส่วนของยูเครนได้ ซึ่งรัสเซียจะต้องเจอกับการต่อต้านของประชาชนในพื้นที่ และที่สำคัญคือการที่รัสเซียอาจต้องสูญเสียชีวิตทหารวันละหลายร้อยคนจากกลุ่มต่อต้าน แรงกดดันต่างๆทางการเมืองจะยิ่งทำให้สงครามจบได้ไวขึ้น และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่รัสเซียจะบุกยึดครองทั้งยูเครนด้วยกำลังพลที่มีอยู่ณปัจจุบัน และถึงแม้จะทำจริง ก็ต้องด้วยกำลังพลที่มากกว่าณที่มีตอนนี้ และใช้เวลานานอีกหลายเดือน รวมถึงต้องแลกมาด้วยการสูญเสียชีวิตทหารและยุทโธปกรณ์อีกจำนวนมาก อีกทั้งยังต้องระดมพลกำลังสำรองอีกมหาศาล หนทางที่เป็นไปได้ การรบน่าจะหยุดก่อนหมดฤดูหนาว ซึ่งก่อนถึงจุดนั้นรัสเซียน่าจะพยายามยึดครองพื้นที่ในเขตชายฝั่งทะเลดำมาถึงทางตะวันตกของไครเมีย แต่บริเวณนั้นก็ดูจะเสี่ยงชีวิตทหารอีกจำนวนมาก เนื่องจากประชาชนในละแวกนั้นไม่ค่อยเป็นมิตรกับทางรัสเซีย แต่ในอีก scenario หนึ่ง หากรัสเซียรุกรานเข้ามาในยูเครน แล้วได้รับการยืนยันจากทางตะวันตกว่าจะไม่เข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่นี้ รัสเซียอาจสามารถยึดครองได้จนถึงเขตแม่น้ำนีเปอร์ และยึดครองทุกอย่างที่อยู่ในเขตแดนตะวันออกของแม่น้ำนี้ รวมถึงเมืองหลวงเคียฟ ทั้งนี้รัสเซียเองอาจตั้งความหวังในการข้ามแม่น้ำนี้เพื่อมายึดเมืองหลวงเคียฟให้ได้ทั้งหมด แต่แน่นอนว่ามันเสี่ยงต่อความสูญเสียอย่างมาก แต่ก็อาจคุ้มค่ากับประโยชน์ที่รัสเซียจะได้ นั่นคือการจัดตั้งรัฐบาลที่สนับสนุนฝ่ายรัสเซีย และเอกราชของยูเครนก็จะหมดค่าลงไป แน่นอนว่าสิ่งนี้จะไม่ได้รับการยอมรับจากโลกตะวันตก ในระยะกลาง ผลร้ายที่อาจเกิดขึ้นกับรัสเซียทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจอาจน้อยลง แต่ทั้งนี้หนทางนี้ก็ยังไม่สามารถการันตีถึงผลสำเร็จได้ และการยึดครองเมืองเคียฟไว้ รัสเซียจำเป็นที่จะต้องตรึงกำลังทหารไว้ที่เมืองนี้อย่างหนาแน่น อาจส่งผลต่อเมืองต่างๆที่ยึดครองฝั่งตะวันออกของแม่น้ำนีเปอร์ ต้องอยู่ในการปกครองของรัฐบาลท้องถิ่น ข้อเสียของแนวทางที่กล่าวมานี้ รัสเซียจะต้องควบคุมเขตเมืองหลายเมืองที่มีประชากรจำนวนมาก ซึ่งไม่ได้เข้าข้างกับฝ่ายรัสเซีย ที่หากเกิดการยึดครองพื้นที่นั้น รัสเซียน่าจะต้องเจอกับการสูญเสียมากขึ้น กับการต้องเผชิญกับกองกำลังติดอาวุธที่ต่อต้าน ที่ความร้ายแรงอาจไม่ได้จำกัดแค่ในพื้นที่ของยูเครน แต่จะขยายไปถึงการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในรัสเซียเองด้วย การบุกด้วยแผนนี้อาจกินเวลาถึงช่วงกลางปี และยูเครนเองไม่น่าจะอยู่ในสภาพที่สามารถยึดครองดินแดนของตนกลับคืนมาได้ ซึ่งรัสเซียอาจได้พื้นที่ไปเท่าๆกับเกาะอังกฤษ และถึงแม้ประชาชนกว่าครึ่งของยูเครนอาจจะสามารถอพยพลี้ภัยไปทางตะวันตกได้ แต่รัสเซียน่าจะยังได้ประชากรเพิ่มขึ้นไปถึง 8 ล้านคน ทั้งด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจ ทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรปจะลงโทษรัสเซียอย่างแน่นอน นั่นรวมถึงสินค้าที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคทั่วๆไปในทุกๆวันของรัสเซียอาจต้องเจอกับปัญหา เนื่องจากตัวเลขการส่งออกสินค้าของรัสเซียเกือบครึ่งคือประมาณ 45% เป็นการส่งออกไปยุโรป ในขณะที่สหรัฐเป็นส่วนน้อยมากเพียงไม่ถึง 1% ในทางกลับกันการนำเข้าของรัสเซียจะนำเข้าสินค้าจากยุโรปมากถึง 38% และจากสหรัฐ 6% ดังนั้นการจัดการทางการค้าจะส่งผลเสียอย่างมากต่อรัสเซีย โดยปกติสหภาพยุโรปจะนำเข้าสินค้าจากรัสเซียปีละราวๆ 100,000 ล้านยูโร ในขณะที่การส่งออกของสหภาพยุโรปคิดเป็นสัดส่วนเพียง 4% ซึ่งอาจไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก ในส่วนของสหรัฐนั้นมีการพึ่งพิงทางการค้ากับรัสเซียน้อยมากคือไม่ถึง 1% แต่การส่งออกของสหรัฐไปรัสเซียนั้นเกี่ยวโยงกับรัสเซียโดยตรง โดยรัสเซียนำเข้าสินค้าจากสหรัฐราวๆ 5-6% แต่การตัดการค้าขายทั้งหมด 100% นั้นอาจเป็นไปได้ยาก แต่ในทางทฤษฎีแล้วก็สามารถทำได้สำหรับประเทศส่วนใหญ่ในสหภาพยุโรป แม้ว่าจะไม่ใช่ทุกประเทศที่เห็นด้วย แต่สหรัฐประเทศเดียวก็สามารถผลักดันระบบสื่อสารด้านการเงินระหว่างธนาคารผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่มีเครือข่ายเชื่อมโยงทั่วโลกหรือที่ชื่อ SWIFT หรือเรียกง่ายๆคือระบบด้านการโอนเงินระหว่างประเทศ โดยปกติแล้วการคว่ำบาตรต่อรัสเซียจะกระทำเพื่อกีดกันไม่ให้ประเทศอื่นค้าขายด้วยอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทั้งนี้รัสเซียก็ได้มีการตั้งระบบจ่ายเงินอีกระบบหนึ่งไว้กับจีน แม้ว่าจะไม่สามารถทดแทนได้ทั้งหมด แต่รัสเซียก็ยังสามารถใช้สิ่งนี้ทดแทนได้ โดยอาจต้องใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งในการทดแทนระบบเดิม ในส่วนของน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ดูจะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบมากที่สุดในระยะสั้นหากเกิดสงคราม โดยจากข้อมูลสหภาพยุโรปนำเข้าน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ และถ่านหินจากรัสเซียจำนวนมาก โดย2ส่วนที่จะกระทบมากที่สุดคือการผลิตกระแสไฟฟ้า และการทำความร้อนในช่วงฤดูหนาว ที่จะส่งผลให้สหภาพยุโรปประสบเจอกับฤดูหนาวที่หนักหน่วง จากการไม่มีเชื้อเพลิงในการให้ความอบอุ่นต่อบ้านเรือนและเมืองหลวงต่างๆ ดังนั้น การที่รัสเซียอาจเดินเกมรุกในช่วงฤดูหนาวจึงดูสมเหตุสมผล เช่นเดียวกับการที่นายปูตินยืนกรานว่าการเจรจาจะไม่หยุดชะงัก ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์ต่อรัสเซียที่จะสามารถเจรจาได้ในระยะเวลาอันสั้นและตรงไปตรงมาที่สุดกับสหภาพยุโรป ดังนั้นหากรัสเซียจะรุกรานยูเครนขึ้นมาจริงๆ ช่วงฤดูหนาวก็ดูจะเป็นกรอบเวลาที่เหมาะสมมากที่สุด เนื่องจากเป็นจุดที่สหภาพยุโรปอ่อนแอที่สุด ที่ต้องพึ่งพิงแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียในการทำความร้อน ส่วนสถานการณ์ความหนาวเหน็บในปีนี้จะมากหรือน้อยก็ต้องรอดูสภาพภูมิอากาศในฤดูหนาวปีนี้ที่จะเกิดขึ้น ความเป็นหนึ่งของ EU จะถูกทดสอบในสถานการณ์นี้ ซึ่งถึงแม้หากมีการแบนรัสเซียจากระบบ SWIFT บางประเทศอาจยอมจ่ายให้รัสเซียผ่านทางการแลกเปลี่ยนสินค้าอุปโภคและบริโภคอื่นๆ หรืออาจขัดขวางความร่วมมือที่จะลงโทษรัสเซียของ EU แต่เมื่อหมดฤดูหนาวลงในเดือนเมษา รัสเซียจะตกอยู่ในสถานะที่อ่อนแอทันที นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ถูกวิเคราะห์ไว้ว่าทำไมหากรัสเซียจะลุกรานยูเครน มันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้ แต่ผลของการรุกรานในระยะยาวนั้น รัสเซียอาจต้องเจอกับการที่พันธมิตรนาโตเข้ามาตรึงกำลังในดินแดนของยูเครนฝั่งตะวันตกที่ยังไม่ถูกยึดครอง และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในยูเครนก็คือการต่อต้านรัสเซียอย่างรุนแรง และรัสเซียอาจถูกโดดเดี่ยวจากการกีดกันทางการค้ากับ EU ซึ่งถือเป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซีย แน่นอนว่าจีนจะค่อยๆเข้ามาแทนที่ตลาดในยุโรปตรงนี้ ดังที่เคยเกิดขึ้นหลังจากปี 2014 ที่ค่าเงินรูเบิลเสียหายลงไปกว่าครึ่งหนึ่ง และเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจที่ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน เพียงแต่ผลกระทบใหม่ที่จะเกิดนี้จะทำให้รัสเซียจนลงอย่างมาก และไม่สามารถแข่งขันในด้านการผลิตสินค้าไฮเทคได้ในตลาดโลก และประเทศรัสเซียจะกลายเป็นแหล่งงานราคาถูกสำหรับการผลิตสินค้าธรรมดาธรรมดา เพื่อตลาดที่ใหญ่กว่าของจีน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจีนจะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ ในทางกลับกัน จีนดูน่าจะไม่อยากให้เกิดการรุกรานเสียมากกว่า ซึ่งหากมันเกิดขึ้น จีนจะตกที่นั่งลำบากทางการเมือง ในด้านหนึ่ง รัสเซียคือพันธมิตรมหาอำนาจที่แท้จริงของจีน และจีนยังคงต้องการความสัมพันธ์ที่ดีให้คงอยู่ ในอีกด้านหนึ่ง หากจีนสนับสนุนรัสเซียในการทำสงคราม อาจทำให้ความสัมพันธ์ของจีนกับยุโรปและชาติตะวันตกอันเป็นตลาดที่สำคัญของจีนนั้นเริ่มถดถอย อย่างไรก็ดี จีนไม่น่าจะโดนลงโทษทางเศรษฐกิจเทียบเท่ากับรัสเซียในกรณีที่เห็นชอบต่อการรุกรานของรัสเซีย ในส่วนของทางยุโรป ประชากรใน EU อาจไม่ต้องทนหนาวในฤดูหนาว เพราะถึงแม้เชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติในการทำความร้อนจะถูกตัดในช่วงต้นของสงคราม แต่พวกเขาจะรอดมาได้ โดยการจัดหาแหล่งพลังงานอื่นๆ รวมถึงการใช้ไฟฟ้าในการทำความร้อน การซื้อขายเชื้อเพลิงแบบเร่งด่วนและแพงจะเกิดขึ้น โดยอาจจะใช้การขนส่งทางเรือ ซึ่งน่าจะพอบรรเทาได้ และแน่นอนว่าสิ่งนี้อาจส่งผลต่อราคาน้ำมันทั่วโลกที่อาจจะสูงขึ้น เศรษฐกิจอาจมีผลกระทบชั่วคราว บางประเทศที่เคยค้าขายกับรัสเซียอาจหยุดชะงักลงชั่วคราว แต่โดยรวมแล้วสหภาพยุโรปจะเอาตัวรอดมาได้ ทางด้านสหรัฐ น่าจะชะงักไปชั่วระยะเวลาหนึ่งกับเหตุการณ์ทั้งหลาย อาจมีการช่วยเหลือทางด้านการส่งอาวุธหรือเงินสนับสนุนให้กับยูเครนแต่คงไม่มากนัก และสหรัฐดูจะให้ความสนใจกับทางจีนมากกว่าทางรัสเซีย นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมสหรัฐถึงไม่ยอมแสดงท่าทีที่แน่นอนต่อการจะส่งทหารเข้าไปทางยูเครนหรือไม่ แน่นอนว่าหากการรุกรานเกิดขึ้นจริง สถานการณ์ทั้งโลกจะเปลี่ยนไป จุดแตกร้าวทางภูมิรัฐศาสตร์ด้านตะวันออกและตะวันตกจะขยายกว้างขึ้นอย่างรวดเร็ว และพรมแดนที่เต็มไปด้วยทหารระหว่างชาติยุโรปและรัสเซียจะเป็นการกลับเข้าสู่สงครามเย็นเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ Military Update Podcast ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ